นี่คือจินนา เขาคือหมอผีฮะทรัมป์โดนยิง เขาอัพตั้งหลายวันเองมาแจ้งเตือนตอนเริ่มเกม นี่คือหมอผีจินนาในโหมด Double Ultimate โหมดที่นำสองความระยำมารวมเป็นหนึ่ง เขาจะต้องปราบผี carry ห้าสุดเฮี้ยนและชนะเกมนี้ให้ได้ แต่ที่สำคัญที่สุดคือ หมอผีในเกมนี้ มันเล่น roam และผีตนแรกที่จินนาต้องปราบก็คือ เอลสุผีกระสุนเบี้ยว หมอผีจินนาสวดบูชาองค์เทพคริกซี่จนได้พลังของเธอมา แต่เจ้าผีกระสุนเบี้ยวก็แสดงความเฮี้ยนด้วยการส่งกระสุนตัดผ่านร่างของอิลูเมียจนชีวาแตกกระจาย และมันก็โดน execute จนสิ้นฤทธิ์เอือ ทว่าขี้หมายังไม่ทันแห้งผีเฮี้ยนตนใหม่ก็ปรากฏตัว หนูผี น้องยิงหนังกระติกใส่กระบาลจินนาจนสมองกระทบกระเทือนและตายลงช่างน่าเศร้าที่ท่านหมอผีหัวไร้ขนต้องชีพหดชีวาแห้งก่อนวัยอันควร และแล้วจินนาก็มี ulti เขามีทั้ง ulti คริกซี่และ ulti ตนเอง บัดนี้ใครกันจะต้านพ่อหมอหัวใสผู้นี้ได้ หมอผีจินนาเตรียมปราบผีด้วยวิชาใหม่ double กางอาณาเขต จินนาปั่นหม้อใส่ผีไม้จิ้มฟันและเสกดาวตกของคริกซี่ลงหัวของเขาจนสิ้นฤทธิ์ และแล้วหมอผีศีรษะสะท้อนแสงก็ได้ซื้อซับเปิดตามา จนบัดนี้เขามี triple กางอาณาเขต โอมนพบริโภคบริโภคเลิศบุรุษมหาบุรุษบริโภคบริโภคมหาองค์อาจตุ้ม ช่างเป็นคาถาที่อาถรรพ์แรงเสียจริง แต่แล้วหมอผีล้นซ่าสามวงต้องพบกับผีที่เฮี้ยนที่สุดของทีมศัตรู เอรันดอร์ผีแมงกะบี้แห่งพงไพร เจ้าผีแมงกะบี้มีวิชาส่งโลหิตของศัตรูเข้าปากผ่านลำคอลงสู่กระเพาะอาหารเพื่อเติม เอช พี ของตน หรือวิชาดูดเลือดนั่นเอง มันดูดแรงจนแทบจะเป็นอมตะ
สวัสดีครับ
โชคดีที่เทลส่ง ulti ลาวิลมาดวลกระบาลมันเต็มๆ โอเมนจึงสังหารผีแมงกะบี้ได้อย่างทันท่วงที อิลูเมียตกอยู่ในอันตราย หมอผีจึงเดินไปรับอิลูเมีย ทว่ากระสุนที่เคยยิงโดนแค่ลม บัดนี้มุ่งตรงสู่กายหยาบของอิลูเมีย เอ๋ชีวาหดลงแล้ว จินนาจากที่ศีรษะแค่ไร้ขน บัดนี้จิตใจของเขาก็ไร้ความสุขเช่นกัน ฝันดีครับ ความแค้นสุมทรวงในใจเดือดดาลจินนาท่องคาถา double วงปราบผีกระสุนเบี้ยวผู้สังหารอิลูเมีย เพราะความแค้นต้องสะสาง เหมือนเวลาอยากได้ skin สวยก็ต้องจัด ซึ่งผมขอแนะนำเว็บเติมเกมที่ดีที่สุด Richman Shop Number One เรื่องเติมเกม ROV ลดหนักทุกราคาถูกสุดในตลาด เติม ROV ในเว็บรับ Richman Coin นำมาใช้แทนส่วนลดสูงสุดได้ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์มีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมได้ทั้งเว็บและ LINE บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมทั้งถูกทั้งไวผ่อนสบายมีเงินคืนต้องที่ Richman Shop เท่านั้น จอมขมังเวทศีรษะไร้เกศาต้องพบกับวิญญาณร้ายอีกตน นั่นคือสลิม ผีกระต่ายยัดหาโลหิต มันมีฤทธิ์มากกับวิชากระสุนหมื่นนัดสุดเหียน ที่นี่ไม่มีกระต่ายไม้จันทร์เรามีแต่กระต่ายไม้หัวคน แม้โลหิตจะหดลงแต่ใจเขาไม่เคยหวั่นหมอผีหัวเกลี้ยงท่องคาถาอาคมหมุนหม้อใส่เหล่าวิญญาณร้ายด้วยจิตใจกล้าแกร่ง แต่สังขารของจอมเวทเสียนโลนไม่แกร่งเหมือนใจ เขาตายหาอย่างอนาถ จินนากลับมาแล้วหมอผีโล้นคนนี้จะไม่ยอมจำนนให้กับวิญญาณร้ายเขาใช้ศีรษะเปล่งรัศมีส่องตาเหล่าผีร้ายจนจักษุประสาทแห้งและเสียชีวิตลงทั้งสามตน หมอผีเสียนโล้นเตียนร่อนชีวิตจากอสังหาริมทรัพย์ และได้รับ score kill สามอันมาครอบครองทว่า หนูผีสยองโลกกลิ้งมาจากปรโลกเพื่อยิงหนังกระติกใส่ไข่ของหมอผีศีรษะล้านจนสิ้นลมปราณ โธ่น่าสงสารเหลือเกินไม่เหลือให้ลาสเลยนะพี่โอ้โห หนึ่งในวิชาที่จินนาฝึกมานับพันปีก็คือวิชาล้าโถระเบิดโลกามหาวิบัติกัมปนาทแหวกนรก โอ้โหเห็นคนแล้วหิวเห็นคิวแล้วเหินจอมเวทกระบาลใสห่อเหอเดินอากาศไปอย่างว่องไวและมุ่งมั่นฝ่าพายุบุกแคมไปเพื่อ execute ใส่เอลสุทว่าจินนาบุกมาลึกเหลือเกิน เขาพยายามหนีแต่ก็ถูกสองสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมไล่รุมสกรัมอย่างโหดเหี้ยมจนหมอผีกระหม่อมสะท้อนแสงต้องสิ้นชีพตักใส แต่เทวอนาถแก้แค้นให้แล้วลาดเก่งกว่าใครคือพี่ดาวยิ้ม หมอผีจินนาเครียดแค้นคู่หูสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเขาจึงท่องคาถาโอมนบบริโภคบริโภคเลิศบุรุษมหาบุรุษบริโภคบริโภคมหาองค์อาจโอมนบบริโภคบริโภคเลิศบุรุษมหาบุรุษบริโภคบริโภคมหาองค์อาจแก้หมดเลยคาถานี้ยังคงขลังเหมือนเดิม โอเมนยืนเหม่อพร้อมยกนิ้วให้ แต่ไม่ใช่นิ้วโป้งแน่ๆจินนาเปิด ulti ใส่อสังหาริมทรัพย์และวิ่งไปย่ำยีผีไม้จิ้มฟันทว่าเขาพลาดท่าให้กับผีกระต่ายคะนองกระสุนจนเสียชีวิต นี่ไงไปบังคับมันขูดมะพร้าวทั้งวันพอตายเลยเป็นผีกระต่ายพยาบาทเทวอนาถโดนแก๊งสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมไล่กระทืบแต่เธอปล่อยกลิ่นปากของตัวเองก่อนตายกลิ่นปากของเธอไล่ส่งความเหม็นเน่าใส่แก๊งสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอย่างบ้าคลั่ง จนในที่สุด กลิ่นปากของเทวอนาถ ก็ได้รับ triple kill ฆานประสาทของจอมเวทเกตเกลี้ยงสัมผัสได้ถึงกลิ่นผีผีเสื้อในดงหญ้าโอเมนและจินนารุมสกรรมผีแมงกะบี้จนสิ้นสภาพการเป็นผีเสื้อ เฮ้ยเดินตามพระหมาไม่กัดแน่นอนโอ้เฮ้อ อิลูเมียตายกลายเป็นลมตด แต่มันยิง เอากูตายเลย หมอผีเกสีล่องหนถึงคราออกโรงเขาเปิด ulti เหาะไปปั่นหม้อกลางทัพของศัตรูอย่างบ้าคลั่งดุจคนดีดอาชาผีแมงกะบี้โผล่มาช่วยผีไม้จิ้มฟันจนเป็นตัวเขาเองที่ต้องสิ้นชีพช่างเป็นการเสียสละที่มีเกียรติ จินนายังไม่พอใจเขาเดินลัดเลาะอ้อมดงป่าอ้อยไปปาลูกประคำใส่ผีกระต่ายจนสิ้นฤทธิ์ สัญญาณแห่งชัยชนะเด่นชัดจนทำให้กำลังใจของจินนาและพันธมิตรลุกโชนอย่างที่สุดพวกเขาฉลองด้วยการจ่ายทุก skill ที่มี เป็นภาพที่แสนจะระยำตำตาตำใจ จินนาแอคเกินกว่าจะร้อยเป็นถ้อยคำแต่ความอัปรีที่พวกเขาได้ก่อไว้ก็ส่งผลทันใจ จินนาไม่อาจบุกไปยังเคหสถานของศัตรูได้เพราะหมด skill ไปกับการ act พวกเขาต้องล่าถอยโดยยังไม่ได้รับชัยชนะจินนาโลหิตหดจนต้องกลับไปเติมเลือดทว่าผีกระสุนเบี้ยวเดินมาอย่างเงียบงัน เขาไล่ยิงหมอผีล้นอย่างไม่ลดละจอมเวทหัวเตียนเหาะหนีจนไส้เลื่อนเอลสูเริ่มซูมจินนาเดินหลบแบบดิจิตอลไฮเทค หมอผีเสียนส่องแสงต้องฝากความหวังไว้กับซิว แต่ซิวก็โดนผีไม้จิ้มฟันจิ้มตาย บัดนี้ carry ทั้งห้าที่จินนาเคยย่ำยี ได้แข็งแกร่งเกินจะพรรณนาโอ้ยเมตหนึ่งคิวพระสงฆ์ โอ้ตายแล้วนี่ดูโรมสิบเจ็ด kill ลาดไปแล้วเฉลี่ยสิบ kill ยังไม่เห็นขิงเลยและกำลังกลายเป็นสิบแปด kill เร็วๆนี้ จินนาโลหิตหดจนเกือบแห้งเขาจึงหนีไปวาร์ปทว่าหนูผีปรากฏตัวมายิงหนังกระติกใส่เขาจนหัวแตกและติดเชื้อตาย กูโดนเพื่อนทะออง ทะออง ฮะ ทิ้งอ๋อ ทิ้ง หมอผีหัวไร้ขนดักรอในดงจนเกินจะทนไหวพอกันทีกับความยืดเยื้อยึกยักเขาจะอัดกายละเอียดของเหล่าวิญญาณร้ายให้ยับเป็นกายหยาบและสับกายหยาบของพวกมันเป็นกายละเอียดอีกที แต่ช่างน่าเศร้าที่เขาทำไม่ได้ และตายหาชิบหายหมดทีม จะทำอย่างไรแต่ทีนี้
ตายไข่ย้อย
เคราะห์ซ้ำกรรมซัดเหล่าข้าศึกได้รับเทพแย้ม่วงแกมเหลืองมาครอบครอง จินนาและพันธมิตรจะพลิกสถานการณ์ได้หรือไม่และวิชา triple กลางอาณาเขตที่ฝึกมานับพันปีจะสามารถพาทีมพ้นจากมหันตภัยได้หรือไม่แน่นอนว่าไม่ได้ซิลเทลเอยืนเรียงกันเป็นหม่ำเท่งโหน่งพวกเขาต้องปกป้องเคหสถานจากหากระสุนของเหล่าห้ามหากาฬ ซิลสิ้นลมเป็นรายแรกอิลูเมียก็เช่นกันเธอชีพหดอย่างว่องไว เหลือเพียงเทลเธอสังหารเอเลนดอร์แต่เธอก็ตายตามไป เหล่าศัตรูเข้ามารุมยิงเคหสถานอย่างโหดเหี้ยม และแล้วเคหสถานของพวกเขา ก็ได้แตกลง ชโย